กลุ่มอาสาสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสม.บ้านหนองกุงคำไฮตำบลหนองเรืออำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำภูส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุที่มีสุขภาวะที่ดีได้อาสาเดินเท้าเคาะประตูบ้านเพื่อดูแลสุขภาพเบื้องต้นและติดตามเฝ้าระวังกลุ่มเสี่ยงที่เดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยงอย่างจริงจัง พร้อมติดป้ายระบุชัดเจนว่าบ้านนี้อยู่ระหว่างการกักตัว 14 วัน นางรัศมีโสมมีชัยอายุ 61 ปีประธานอสม.หมู่ 7 บ้านหนองกุงคำไฮหนึ่งในผู้สูงอายุที่ทำหน้าที่อสม.เล่าว่าทำหน้าที่จิตอาสามากว่า 30 ปีทำงานด้วยความสมัครใจช่วยเหลือคนในหมู่บ้านเพราะต้องการให้คนรอบข้างมีความสุขปลอดภัยจากโควิด -19 ตัวเองก็มีความสุขและสุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่รู้จักคำว่าเหน็ดเหนื่อยโดยเฉพาะช่วงที่เกิดโรคระบาดโควิด -19 ทำให้ต้องเตรียมพร้อมปฏิบัติหน้าที่ทุกเวลาเพื่อเข้าตรวจสอบและติดตามบุคคลที่เข้าออกหมู่บ้าน
หรือว่าเป็นอสม.เป็นผู้สูงอายุด้วยทำไมถึงมาทำงานตรงนี้ มาทำงานจิตอาสาแล้วก็ทำให้คนอื่นมีความสุข แม่ก็มีความสุข บางวันไม่ได้ดูครอบครัวของตัวเองด้วยซ้ำ ถ้ามีใครโทรมาหรือมีคนมาแจ้งเกี่ยวกับงานช่วงนี้มันมีโควิดเนาะอสม.ก็จะ เรียกว่าไม่มีวันหยุดเลย เรียกตอนไหนไปตอนนั้น เราจะไป บางครั้งก็จะไป 4-5 คน ไม่ได้ไปทั้งหมดเป็นทีมแต่อสม.มันจะมีทุกคุ้ม
พื้นที่ตำบลหนองเรือมีอสม. 176 คน มีผู้สูงอายุที่ทำหน้าที่อสม.กว่า 80% ส่วนใหญ่เริ่มทำหน้าที่จิตอาสามาตั้งแต่ปี 2522 จนมีผลงานและสะสมคุณงามความดีเรื่อยมา ได้รับการดูแลภายใต้ชมรมเพื่อนอสม.ตำบลหนองเรือทั้งเรื่องสุขภาพและสวัสดิการ
ในส่วนของตรงนี้เนื่องจากอสมแต่ก่อนนะครับตั้งแต่ปี 2522 เป็นต้นมาก็จะ ทำงานในลักษณะของ จิตอาสาซึ่งยังไม่มีค่าตอบแทนก็ทำงานมาเรื่อยมาจนมีผลงานสะสมความคุณงามความดี มาโดยตลอดครั้นพอมีค่าตอบแทนมาแล้วนะครับอสมทั้งหมดก็ยังสมัครใจที่จะเป็นจิตอาสา เพื่อทำงานให้ชุมชนแล้วก็สังคมต่อมาเรื่อยมาครับ
ช่วงที่
การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด-19 ทำให้หลายฝ่ายต้องออกมาหาวิธีป้องกันไม่ให้เชื้อโรคแพร่ระบาดจนเกิดคลัสเตอร์ใหม่ อสม.เป็นหนึ่งฟันเฟืองในการขับเคลื่อนที่จะเฝ้าระวังหมู่บ้านของตนเองเป็นหน่วยสุขภาพที่มีความใกล้ชิดและมีพลังในการสร้างความเข้าใจแก่ประชาชนในชุมชนให้รับรู้และเข้าใจแนวทางในการยับยั้งการแพร่ระบาด ทีมข่าว NBT ขอนแก่นรายงาน